ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Open House อายุรศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ ในส่วนของอายุรศาสตร์โรคติดเชื้อ หน่วยของเราเป็นหน่วยที่มีความเป็นมายาวนานควบคู่กับภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ โดยในปัจจุบันมีอาจารย์ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นอาจารย์ประจำถึง หก ท่าน ได้แก่ ศาสตราจารย์นายแพทย์อนุชา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศินุช ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงทันสจี รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันตรา และอาจารย์นายแพทย์สุทธิชัยค่ะ เมื่อน้องๆ Resident มาผ่านหน่วยโรคติดเชื้อนะคะ สิ่งที่จะได้ทำก็คือการดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อภายใต้การดูแลของอาจารย์ นอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการทำหัตถการที่จำเป็นในเกี่ยวกับโรคติดเชื้อได้แก่ การดู fresh smear และก็การทำ Gram stain ต่างๆ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของหน่วยเรานะคะก็คือการมีกิจกรรมการเรียนรู้ได้แก่ Interdepartment Conference ทำให้ความรู้ในการเรียนโรคติดเชื้อเนี่ยมีความกว้างขวางและก็ครอบคลุมมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของโอกาสในการทำงานวิจัย เพื่อได้รับการตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติหากน้องมีความสน
มีโอกาสได้ประสบการณ์ในการดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แบบครบวงจรด้วย สุดท้ายนะครับก็คือทีม Microlab นะครับก็คือเป็นทีม ที่ ให้การบริการนะครับแล้วก็การสอนเกี่ยวกับเรื่องของจุลชีววิทยานะครับ ปกตินะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองนะครับภาควิชา อายุรศาสตร์เองนะครับแล้วก็หน่วยโรคติดเชื้อเนี่ยจะมีการจัดประชุมวิชาการปีละครั้งนะครับซึ่งในทั้งสาม งานประชุมนี้นะครับอาจารย์แพทย์ โรคติดเชื้อของเรานะครับก็จะได้เป็นวิทยากรแล้วก็จะมี session นะครับที่เกี่ยวข้องกับโรคติดเชื้อนะครับซึ่งตรงนี้น้องๆทุกคนที่มาเป็นแพทย์ประจำบ้านก็ได้ได้รับ ความรู้นะครับอย่างมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดเชื้อครับ ในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะเรามีการดูแลผู้ป่วยโควิดอย่างครบวงจรนะครับ เริ่มตั้งแต่ Home Isolation นะครับในผู้ป่วยที่อาการไม่หนักสามารถกักตัวที่บ้านได้นะครับโรงพยาบาลสนามของธรรมศาสตร์นะครับซึ่งก็จะมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็เรามีการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยในโรงพยาบาลหลักซึ่งตรงนี้ถ้าน้องเอ่อได้มาอบรมเป็นแพทย์ประจำบ้านที่นี่นะครับก็จะมีโอกาส ได้รับประสบการณ์นะครับในการดูแลผู้ป่วยโควิดอย่างครบวงจรครับ จะเห็นได้ว่าหน่วยโรคติดเชื้อของเรามีประสบการณ์รอให้น้องๆมาเรียนรู้อยู่อย่างมากมาย พี่ก็ขอเชิญชวนนะครับให้น้องๆทุกคนสมัครเป็นแพทย์ประจำบ้าน MedTU กันครับ